น้ำพริกกะปินี่เป็นตะกินแห้งค่ะ กินกับสะตอนี่สุดยอดเลยนะคะ ของแซ่บเนาะนิชาแกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กก็กินคนเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นยาระบายเป็นยาขับลมนำนะคะ <laughs> แซ่บค่ะ เบิ่งที่ละผักนิชามื้อนี้นะคะ ผักแรงเลยค่ะนี่ นี่ผักเคลผักเคลนะคะ ตัดออกจากต้นบางหันละค่ะ สดๆเลยต้นเขาค่อนข้างใหญ่แล้วก็แก่นะคะพอแก่แล้วก็คือใบมันสิแก่บ่แม่นต้นแก่นะคะต้นกำลังพอดี แต่ว่าใบมันหลายแฮงค่ะ กลัวว่ามันสิมีปัญหาเฮ็ดให้ต้นมันหักได้นะคะถ้ายามลมนี่นะคะนิชาก็เลย ดีนะคะนิชาก็เลยไปตัดออกมากินจักหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็นี่อ้าวหูบ่อยากบอกเลยนะคะ เอาหูบ่อยากบอกเลยนะคะว่าดิบวบเก็บมาจากสวนหมู่บ้านพริกขี้หนูเก็บมาจากหน้าบ้าน ส่วน ส่วนหน่อไม้ <laughs> เอามาจากสวนหมู่บ้าน <laughs> ทุกอย่างอยู่ดีเบิดละค่ะ <laughs> บ่ได้ไปซื้อสายขาดนอกจากปลาทูปลาทูดิซื้ออยู่กับกะปิ <laughs> แต่ทุกอย่างนี่นะคะได้มาจากสวนหลายกว่าหมู่กินเลยบ่ละค่ะกินเนาะกินเนี่ยมันแซ่บๆนะคะ ข้าวแลงมื้อนี้กินสิได้มีเหียมีแฮงต่อสู้ได้วันข้างหน้าเด้อมาเด้อมากินหน่อไม้แซ่บแซ่บแห้งหน่อไม้แซ่บอีหลีค่ะแซ่บค่ะ อันนี้เป็นผักจากสวนเลยนะคะ บักบวบพริกขี้หนูหน่อไม้บ่มีอันใดเปื่อนเพราะอันเลยค่ะนี่ค่ะหน่อไม้นะคะ บัก บักบวบหน่อไม้พริกขี้หนู ดูดีทุกอย่างเลยค่ะ นี่นะคะ กินกินแล้วค่ะ มากินนำกันค่ะ มากินโอ้ยกินกินกินค่ะข้าวแลงมื้อเนี่ยอืมหมูแซ่บกำลังหวานพอดีเพราะว่ามันอ่อนพอดีเลยค่ะ บักบวบเอาบวบอยู่บ้านสวน บักบวบ บักบวบอยู่บ้านสวนแซ่บนะคะ กิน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 อร่อยอร่อยอืมผักมีสีใบกินแล้วให้คุณประโยชน์บ่มีโทษเท่าใดหรอกค่ะ กินแต่พอดีกินให้รู้นะคะ นี่ค่ะ อาหารพวกนี้นะคะลดคอเลสเตอรอลนี่อย่างทุกอย่างแล้วค่ะเพราะว่าพวกนี้นะคะ เขาเป็นพืชผักสีเขียวแล้วก็หน่อไม้ก็บ่ได้มีอันตรายแต่เขากินบ่หลายนะคะ แล้วก็บ่ทันได้เป็นเก่าจึงกินได้นะคะ <laughs> พริกขี้หนูได้นี่ แต่กินบ่หลายเพราะว่าเผ็ด <laughs> โอ้ยนี่นะคะสตอหูแซ่บแห้งสตอแซ่บแห้ง